การเติมไขมันน่ะจะมีประโยชน์ในเรื่องของ 1 เรื่องของผิว 2 เรื่องของรูขุมขนริ้วรอยต่างๆ ก็จะตื้นขึ้น เอ๊ะ เติมไขมันเนี่ยแก้ปัญหาริ้วรอยได้ไหม การเติมไขมันเนี่ยทำให้ชั้นไขมันที่หายไปในชั้นผิวเนี่ยมันหนาขึ้น ก็ทำให้รอยยับรอยพับต่างๆเนี่ยดีขึ้น บางคนที่ชอบแสดงสีหน้ารอยก็จะกลับมาอีก แนะนำในเรื่องของการทำโบท็อกซ์ร่วมด้วย เป็นการป้องกันการขยับของกล้ามเนื้อ เพราะถ้าเกิดมีการขยับของกล้ามเนื้อ มันอาจจะทำให้ไขมันไม่ติด หรือร่องต่างๆ ที่เราเคยเติมให้มันเต็มเนี่ย ไขมันอาจจะเคลื่อนออกจากตำแหน่งที่เราต้องการทำให้ปัญหาริ้วรอยเราไม่ถูกแก้ ฝ้าต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าแก้ได้ไหม โดยปกติแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความลึกความตื้น ถ้าอะไรที่ตื้นๆ สังเกตคือขอบชัดๆเนี่ยยิงเลเซอร์ได้ช่วยได้ แต่เราจะไม่แนะนำให้ยิงเลเซอร์ทั่วหน้า เพราะในเมืองไทยแดดค่อนข้างร้อน แสงแดดแรง มันจะทำให้เกิดเหมือนรอยดำเหมือนฝ้าเป็นหลังจากที่เรายิงเลเซอร์ การที่เราใช้ growth factor เนี่ยจะเป็นการช่วยให้ไขมันมันติดดีและทำให้ฝ้าพวกนี้จางลงได้ จะต้องใช้ growth factor ร่วมกับเมโซฝ้า ในกรณีต่อไปเดี๋ยวเราจะดูกันในคลิปต่อไปนะครับ